คุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องวุ่นๆต้องบอกอย่างนี้เกิดขึ้นกับคุณสนธิญาสวัสดี
อืม อ๋อที่บอกถูกออกหมายจับนี่นะ
อ่า ใช่ครับก็เริ่มจากตั้งแต่ตอนเช้าก่อนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทโพสต์
เออ
เฟซบุ๊ก
อืม
บอกว่า ออกหมายจับศาลออกหมายจับสนธิญาสวัสดี นะฮะเนื่องจากศาลเนี่ยนะครับนัดจำเลยแล้วแล้วจำเลยเนี่ยไม่มาศาลมีพฤติการจะหลบหนีจึงให้ออกหมายจับจำเลยให้มาฟังคำพิพากษาในนัดหน้านัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้าโมงครึ่งทีนี้โอ้โหก็ต้องไปถามทางคุณสนธิญาสวัสดีแล้วฮะเมื่อเช้านี้นักข่าวก็ติดต่อไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกครับ นายสนธิญาสวัสดีก็เดินทาง ไปรายงานตัวต่อศาล
ผลประมาณนี้เอง
พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลยครับบอกว่าคดีนี้
แล้วก็
ในศาลชั้นต้นพิพากษาไปแล้วปรับ ห้าหมื่น บาทจำคุก แปด เดือนให้รอลงอาญาแต่โจทก์คือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยยื่นอุทธรณ์ต่อศาลเพื่อเพิ่มโทษ และตนเองก็ได้ยื่นอุทธรณ์กลับแต่เอาแล้วมันนำไปสู่การออกหมายจับได้ยังไงล่ะครับ คุณสนธิญาบอกว่าตัวเองจำวันผิด
ผมจดไว้
อืม
ใน
จึงอยากจะขอโทษคณะตุลาการเพราะไม่มีประโยชน์ที่ตนเองจะหลบหนีสุดท้ายปลายทางวันนี้คือศาลก็ถอนหมายจับคุณสนธิญา
ผมมีมี
จากเหตุผลที่ว่า
หลายคดี
ลืมวันนี่แหละฮะจำวันผิด
แล้วก็คดีด้วย
ลองฟังคุณสนธิญาดูฮะ
ผมจดไว้ในในตารางปฏิทินผมผมจดผิด นะครับก็ก็เหตุผลประมาณนี้เองถ้าผมจำไม่ผิดก็คือวันนี้ แล้วก็คือคดีผมมีมีอยู่หลายคดีคือฟ้องคนอื่นด้วย แล้วก็คดีด้วยแล้วก็คดีของท่านเสรีพิศุทธ์ด้วยก็คือคดีแพ่งที่อุทธรณ์กันอยู่ด้วย มันก็เลยอีลุงตุงนันกันอยู่ ก็ก็ก็เลยเข้าใจผิดจริงๆไม่ได้มีเจตนาจะหนีและผมก็ไม่รู้จะหนีทำไมเพราะคดีในชั้นต้นศาลก็พิพากษาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วและเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทคุยในระดับ ทนายความของท่าน แล้วก็มีการบันทึกอะไรกันคุยกันอะไรเรียบร้อยมีการประนีประนอมกันในศาลก็หลายครั้ง คุยอะไรและผมก็ทำจดหมายไปถึงท่าน เสรีพิศุทธ์ที่ได้เป็นข่าวใหญ่โตก็ก็ได้ทำมาตลอดก็เรื่องหมิ่นประมาททั่วไปในการทำงานที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ผมทำงานในคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรผมจดไว้ในในตารางปฏิทิน
อืมก็คือมีการเรียกว่าคือนักข่าวก็ถามแล้วว่ามีการเจรจากับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บ้างไหมก็บอกว่าผ่านทนายความตลอดนะครับแต่ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยก็ยังคงใจแข็งอยู่เป็นเรื่องของหมิ่นประมาทตั้งแต่ตนเนี่ยยังดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายของสภาและย้ำว่าทุกเรื่องที่ตนเองดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องที่มาจากการทำงานในขณะนั้นแต่ในบางเรื่องก็ให้ประสบการณ์ตนว่า ต้องสู้บ้าง ส่วนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์จะมีความเห็นอย่างไรมองว่าเป็นสิทธิส่วนตัวของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์แต่ถ้าเลือกได้ในวันนี้จะเลือกสู้มากกว่าจะไม่ยอมรับสภาพแต่เมื่อคดีมาถึงวันนี้คาดว่าเรื่องนี้น่าจะจบแล้วเพราะมาวันนี้ตนเองมาขอความเมตตาในการพิจารณาจากศาลเพียงเท่านั้นแต่ถ้าหากศาลพิพากษาให้จำคุกก็ได้ทำใจมาแล้วตั้งแต่ในการทำงานเป็นกรรมาธิการกฎหมายว่าต้องพร้อมที่จะเสียสละตนเองเสียสละทุกอย่างเพื่อให้ความจริงปรากฏดังนั้นการทำงานการเมืองไม่ใช่เรื่องสนุกแต่เป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ
อืม
อ่าเปิดใจวันนี้
โดยหลักก็คือว่าจำผิดวัน
จำผิดวันฮะ
เอ อ
ไม่ได้จะหนีจะหนีไปไหนล่ะจำผิดวัน
เออ แล้วก็ไปชี้แจงต่อศาลแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ศาลก็ถอนหมายจับให้แล้วนะฮะ
ถอนหมายจับแล้ว
ท่านเสรีพิศุทธ์ด้วย
อ๋อจำผิดวัน
อืม
ที่ผ่านมาก็เคยจำผิดนะ
อ่า
ใช่ไหม
มันเกิดขึ้นได้คุณสนธิญาว่าอย่างนั้น
เออ
อืม
ท่านผู้ชมที่ขอนแก่นเมื่อวานนี้ที่มีนักโทษชายรัชพลเขียนนอกหรือว่าอาร์ตนักโทษคดียาเสพติดหลบหนีการควบคุมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลแล้วก็เจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์หลังจากที่ไปรับฟังคำพิพากษาของศาลจังหวัดขอนแก่นแล้วก็อาศัยช่วงจังหวะ ปีนกำแพงศาลและปีนประตูรั้วข้างศาลแล้วก็หลบหนีไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่ให้เพื่อนมาจอดรอไว้นะฮะล่าสุดตำรวจขอนแก่น สามสิบกว่านายพร้อมอาวุธครบมือไปปิดล้อมห้องพัก ในในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น นี่นะฮะโอ้โหลองปิดล้อมแบบนี้ไม่รอดแล้วล่ะ
คาหนังคาเขาด้วย
ดูสอง ตำรวจสามสิบกว่านายอาวุธครบมือเนี่ยปิดล้อมแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไปไหนแล้ว
อืม
นี่บุกเข้าไป จับกุมนักโทษชายรัชพลเขียนนอก แล้วก็นายพลังรัตน์หรือว่าน็อต นายน็อตเนี่ยเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับนักโทษชายคนนี้ นี่นะฮะ ตรวจค้นห้องพัก ภายในห้องน้ำ ทั้งสองคนเทยาบ้าลงในชักโครกเพื่อทำลายหลักฐานหลังจากที่นำยาบ้าไปซุกซ่อนไว้นะฮะแล้วก็เอามาจำหน่ายในพื้นที่ แล้วก็ยังเจอยาบ้าบางส่วนนะฮะอีก แปดพัน เม็ดโอ้โห นี่ น็อตเนี่ยน็อตที่เป็นคนพาหนีเนี่ยนะบอกว่าพี่สาวเขาบอกให้ไปรับอาร์ตที่ข้างเรือนจำหลังจากนั้นพอเอาโซ่ตรวนออกก็ไปส่งที่บขสสามตามแผนที่วางเอาไว้แต่พอไปถึงบขส อาร์ตกลับใจไม่ขึ้นรถแล้ว ก็เลยย้อนกลับมาด้วยกันแล้วก็มาอยู่ที่ห้องพักแห่งนี้นี่นะฮะ ตำรวจเนี่ยบอกว่า สืบทราบมาว่าสองคนนี้ยังอยู่ในพื้นที่ หลังจากที่หลบหนีไปซื้อใบเลื่อย ใบเลื่อยเลื่อยเหล็กมาตัดโซ่ตรวนออก นะฮะหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้า พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์พ่นทับสีเดิมสลับป้ายทะเบียน แล้วก็เอารถเก๋งขับออกไป จนกระทั่งอาร์ตพาไปเอายาบ้าที่ซ่อนไว้ ที่อำเภอโกสุมพิสัยที่มหาสารคาม แล้วก็กลับมาเปิดห้องพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ที่ขอนแก่นตอนตีห้า หลังจากนั้นก็ถูกตำรวจรวบตัวได้ โอ้โห เสื้อผ้าเสื้อผ่อนนั้นก็ถอดทิ้งไว้ระหว่างทางนะเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ด้วย ยาวแล้วตอนนี้ยาวแล้วฮะ น็อตคนถูกเอ่อคนที่พาหนีเนี่ยถูกแจ้งข้อหา ร่วมกันวางแผนและช่วยเหลือหลบหนีร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครอง นี่นะฮะ
เห็นว่าตอนที่อยู่ที่รีสอร์ทเมื่อกี้เนี่ยนะฮะตำรวจไป
อืม
ในห้องน้ำเจอ
ครับ
มันกำลังทำลายหลักฐานเอายาเสพติด
ทิ้ง
ทิ้งกดชักโครกแล้วน้ำในชักโครกเนี่ยแดงแดงนะไม่รู้สีอะไรสียาเสพติดนั่นแหละฮะ
โอ้โห
แล้วแล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้นะฮะก็ต้องชื่นชมตำรวจจริงๆนะฮะเพราะว่า ใดๆก็แล้วแต่น้ำที่อยู่ในชักโครกนั่นก็คือหลักฐาน ตำรวจก็ต้องเอาน้ำแดงๆในชักโครกนั่นน่ะ ขึ้นมาด้วยแล้วเอามาวางแถลงข่าว
อ๋อให้เห็นเป็นหลักฐาน
ให้เห็นเป็นหลักฐานเนี่ยเนี่ยในขวดนั่นน่ะ
อ๋อนั่นแหละฮะ
เนี่ย เอามาจากชักโครกเพราะมันมีบางส่วนกดชักโครกลงไปแล้วครับ
อ่าเป็นหลักฐาน
อืม
ครบเลย ไม่รอด
อืม
ไม่รอดแล้วเนี่ยโทษยังเพิ่มอีกนะ
ใช่ครับ
ทั้งโทษหลบหนี ทั้งโทษครอบครองยาเสพติด
โอ้หนักกว่าเดิมเลยเนี่ย
โอ้ หนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิมทีนี้โอกาสจะหนีอีกคงจะไม่มีแล้วล่ะเพราะเขาก็จะต้องจับตามองเป็นพิเศษแล้ว
ขึ้น อืม ขึ้นศาลเสร็จปุ๊บนัดแนะให้คนเอามอเตอร์ไซค์มารอ เนี่ย
จบเรียบร้อยคล้อยหลังแค่วันเดียว
ครับ
กลับไปอยู่ที่เดิม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ